หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
นะนับตาม
ฟัง
ซับ
1
อ่ะ
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
สี่
5นี่ชัดยาวภาษา
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยภาษาไทยได้ด้วย
ไทย ภาษาอังกฤษเราภาษา
นี่ได้
อ้าวภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
one
1
one
2
one
3
one
1 2 3
ห้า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 
เออ ใจเย็น
มันต้อง1 2 3ว่า one two three
เออ
one two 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 three ยังไง
อะไรมันมี แต่วันวันวัน
เพราะเขามีชีวิตประจำวันทุกวันนะ
อ๋อ
ข้าวขาหมูของเข่งบิ๊กโจ๊ก
ไม่กินครับพี่โจ๊ก
อร่อยไหม
อืม
อร่อยอร่อยเตี๋ยวเรืออร่อยมากๆ
ไม่ลอย กินมาแล้วไม่อร่อย
ใครที่
เลยครับ
กินไม่เคยไม่อร่อย
ไม่เคยกินเชื่อผม
กิน
กินไม่อร่อย
นี่คุณไปกินให้ได้
ไม่กินไม่อร่อย
เขากินทุกวัน
ผมกินแล้วไม่อร่อย
ไม่เอา
เออเออ
คุณกินทุกวันไหมกินทุกวันไหม
เออไม่เอาไม่เอา ผมกินทุกวัน
ไม่กินทุกวันแน่ผมดูแล้ว
ทำไมอ่ะ
ถ้ากินทุกวันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมฮะนี่คือกินทุกวันไงใช่ป่ะกินทุกวันไหม
แต่อร่อยจริงแต่อร่อยจริง
นี่พายเรือเตี๋ยวเรือ
แล้วเขาหั่นเองนะ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
ขายคู่กัน
วันนี้ขิง
ที่วัดไร่ขิงนี่เขามีที่ร้านเปิดใหม่
อ๋อ
ดูตลาดจะพึกมีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลาฟังนี่ฟังมาดิ
อ่า ตอนนี้มีกี่สาขาครับ เออเอา
กูไม่ตอบเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยรายการกู
ฟังก่อน
ตอบก่อนที่
เออโอเคโอเค
อาการให้บอกมาดิ
เออโอเคโอเค
อะไรนะอะไรนะ
รายการผมเนี่ยรายการ
อืม อืม
อ๋อ
เตี๋ยวเรือครับ
อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อร่อยมาก
อืม
ที่ไหน
อยู่วุฒิขิงครับ
วัดไร่ขิงนะครับ
ได้ขิง ตอนนี้มีกี่สาขาครับ
มีเจ๊ขาวด้วยมีป้าย
อืม
เจ๊ขาหมู
เขาบ้าเฮ้ยเขาก็บ้า
มั่วมั่วมั่วแล้วมั่วแล้ว
เขาอยากจะรู้เขาจะไปที่วัดไร่ขิงแต่ไปต้องรีบไปนะครับเพราะว่าถ้าช้าเดี๋ยวโต๊ะจะเต็ม
ไม่ใช่เที่ยง
อ๋อ
เพราะที่นั่นมี2โต๊ะ
ครึ่ง ฟังก่อนตาย
ฟังฟังฟังตายฟัง
เที่ยงครึ่งนี่มาอยู่บ่ายโมงครึ่ง
เที่ยงครึ่งถึงกี่โมง
อืม
เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งไปแดกครับพ่ออะไรสัตว์
อยากแล้ว การไม่ดี
โอ้ขอโทษผมไม่ด่าขอโทษครับเป็นที่อะไรจิต
เนี่ย มึงพูดอย่างเงี้ย
เป็นอะไรเจ็บคาง
ฟังตาย
คุณเป็นคนประสาทเขาอ่ะ
อะไรนะ
ฟัง
มึงตอบไหม
เอาขอโทษ
เออเอา
มึง
จบครับ
เจ็บโอเค
ตอบไหม
โอเคครับ
เจ็บเราจบจบ
อายุมึงกูตอบก่อน
เดี๋ยวผมจะให้คุณพบกับเขานะครับ
จบจบจบ อืม
ออสคลอง27
ได้ อ๊อดปากดีครับ
ออสคลอง4รู้จักป่ะ
ออสสี่ครับ
ออสคลอง4เขาจะอยู่กับพี่ศรีอ่ะออสคลอง
ตีจะทำอะไร
เออ
4เอามาต่อยกับคุณเอาไหม
เอามึงเอาไหม
เอาว่า
ใจเย็น
ออสคลอง4เขา
เอาเลย
จะมาหาคุณแล้วคุณรู้ไหม
กูเอาตอบจริงเลย
เออเออ
อะไรอย่าพูดมากอย่าพูดมากอะไรใจเย็นอะไรของคุณนักหนา
ตอบจริงไหม
ใจเย็น
เนี่ยฮะ
อะไรปล่อยได้เหี้ย
คุณอะไรของคุณ
ขอโทษ
อย่าแล้วผมว่าไอ้เนี่ยใจเย็นๆคุณเขามาโหง่ายอย่าทำอะไรเขาอย่าทำอะไรเขาเชื่อผมอย่าทำอะไรเขาอย่า
เฮ้ยปล่อยก่อน
โอเคอ่ะมาโปรโมทครับข้าวขาหมูคุณแข่งบิ๊กโจ๊กนะฮะ
เออ เดี๋ยวจะ อืม
ไปทานให้ได้ครับ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ